สวัสดีค่ะ สวนธนภัทรสกลนครค่ะ ที่พี่ๆได้เห็นอยู่ตอนนี้นะคะก็คือต้นพันธุ์ไผ่หลอด นี้มาถ่ายใบของเขาให้ดูก่อนค่ะ เป็นไผ่ใบเล็กนะคะ ใบไม่ใหญ่มาก นิยมนำไปปลูกเพื่อใช้ประโยชน์จากลำค่ะ เนื่องจากว่าเป็นไผ่ที่ลำไม่ใหญ่นะคะ ตัวนี้ไผ่หลอด มาดูต้นนี้ค่ะ อันนี้คือต้นแม่ของเขานะคะ นี่ก็จะเป็นหน่อลูก ตัวนี้ก็มีพี่ๆจากจังหวัดอุดรธานีนะคะ แวะเข้ามารับต้นพันธุ์ไผ่หลอดที่สวนไปปลูก ปลูกเพื่อใช้ประโยชน์จากลำนำลำไปทำหลอดดูดนะคะ แล้วก็ ปลูกตามแนวทางเดินแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ เริ่มทยอยแตกหน่อขึ้นมาใหม่หลายๆถุงเลยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจต้นพันธุ์ไผ่หลอด ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนค่ะ สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง Youtube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ